วัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำขนมให้ดูนะคะ วันนี้ทำขนมเผือกขนมถ้วยเผือกจ้า ทำขนมถ้วยเผือกนะคะ ปลอกเปลือกออกสะอาดแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ จะเอาไปนึ่งนะคะ นึ่งประมาณสัก 20 นาทีจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ นึ่ง 20 นาทีจ้า ทำง่ายๆนะคะ มาจ้า เผือกของเราก็สุกแล้วนะคะ นึ่งไปแล้ว 20 นาทีนะคะ สุกพอดีจ้า ยกลงนะคะ โอเค โอเค เรายกลงแล้วนะคะ เราก็จะมาบี้ ใช้ส้อมนะคะ บี้นะคะ สวยงามนะคะ บี้ให้ละเอียดเลยจ้า ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลย ทำง่ายๆ ทำง่ายๆ จะทำกินง่ายๆนะคะ ใช้ส้อมบี้บี้ซะก่อน อันนี้เผือกครึ่งลูกเองนะ เผือกครึ่งลูกใช้ไม่หมดเนี่ย เผือกครึ่งลูกก็ทำได้เยอะเลยจ้า ต้นทุนไม่สูงนะคะ ต้นทุนต่ำ ถ้าทำขายก็กำไรเยอะ โอเค ทีนี้เราจะเปลี่ยนใส่กะละมังนะคะ เปลี่ยนใส่กะละมังจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมแป้ง ผสมแป้ง เผือกครึ่งลูกเอง ได้ตั้งเยอะ เนี่ย ได้ตั้งเยอะเลย จากนั้นเราจะมาใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลเราชิมดูได้นะคะ เวลาผสมน้ำตาลผสมแป้งเข้าไปเนี่ย สามารถชิมดูได้ ก็จะใส่ไปประมาณครึ่งถ้วย ประมาณครึ่งถ้วยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำหน้ากะทิ หน้ากะทิก็จะหวานนะคะ เราสามารถชิมได้จ้ะ ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชา ใส่เกลือครึ่งช้อนชาจ้ะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยแป้ง ใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ สูตรนี้ก็ใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวสักหนึ่งถ้วยพอ เผือกครึ่งลูก ทำน้อยทำไม่เยอะจ้ะ ทำน้อยๆก็จะใส่เผือก อาจจะใส่เผือกครึ่งลูก ใส่แป้งถ้วยหนึ่ง ใส่แป้งถ้วยหนึ่งพอนะคะ เราก็จะเน้นเผือก ใส่แป้งไป1ถ้วยประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะมาใส่กะทิ ใส่กะทิเข้าไปนะคะ กะทิก็ไม่ใส่เยอะ จะใส่แค่นี้ให้พอนะคะ เราจะใส่แค่นี้พอจ้ะ ใส่ไม่หมดนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาไปด้วยหนึ่งฝา กลิ่นวานิลา1ฝานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราจะมาใส่น้ำด้วยจ้ะ ผสมน้ำเข้าไปด้วยนะคะ ใส่ไป1ถ้วย ผสมน้ำไป1ถ้วย ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ พอดีเลยจ้ะ ใส่น้ำไป1ถ้วย สามารถชิมได้นะคะ เดี๋ยวขอ ทำแบบนี้ คนให้เข้ากันนะคะ สามารถชิมได้เอามือแตะเข้าไป หวานพอดีจ้ะ หวานพอดีแล้วนะคะ เผือกครึ่งลูก แป้ง1ถ้วย กะทิครึ่งหนึ่งกะทิครึ่งกระป๋อง ใส่เกลือครึ่งช้อนชา ใส่กลิ่นวานิลา ไป1ฝา คนให้เข้ากันนะคะ ประมาณนี้แหละ มันจะเผือกมันจะให้มันมีเม็ดๆหน่อยนะคะ เวลาเรากินแล้วจะได้มีเผือก ทีนี้เรามาทำกะทิจากสูตรกะทินะคะ สูตรหน้ากะทิจ้ะ ใส่กะทิเข้าไป ใส่กะทิเข้าไป ตามด้วยน้ำตาล ชิมดูได้นะคะ น้ำตาลพอประมาณ ประมาณนี้นะคะ ประมาณ 3-4 ช้อน ใส่เกลือครึ่งช้อนชา ใส่เกลือครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดไปสักประมาณสัก2ช้อน แป้งข้าวโพดสัก2ช้อนนะคะ เราจะมาทำหน้าจ้ะ หน้ากะทินะคะ ใส่แป้งข้าวโพดไป2ช้อน สามารถชิมดูได้จ้า เวลาเราผสมเข้าไปเนี่ยเราสามารถชิมดูได้จ้ะ บางทีก็กะปริมาณไม่ถูกนะคะ ต้องอาศัยชิมเอาจ้ะ สามารถชิมดูได้เอามือแตะเข้าไป พอดี อร่อยแล้ว โอเค จากนั้นเราก็จะมาใช้ถ้วยแบบนี้นะคะ ถ้วยที่ทำขนมนะคะ ถ้วยก็จะเป็นถ้วยสำหรับทำขนมเค้ก ทำขนมนะสามารถนึ่งได้นะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ตักใส่ถ้วย เผื่อไว้หน่อยนะคะ จะตักไปประมาณ3ช้อนพอ เดี๋ยวเราใส่หน้ากะทิเข้าไปเดี๋ยวมันจะล้น ประมาณ3ช้อนพอดีเลยจ้า เผือกครึ่งลูกทำได้ตั้งเยอะนะ ทำกินง่ายๆจ้า ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะนึ่งหมดเลยนะคะ นึ่งหมดเลยจ้า ได้ตั้งเยอะ นึ่งสองหนเนี่ย นึ่งสองหน เพราะว่าเยอะเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวขอตัดตอนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนนึ่งกันจ้ะ มาจ้าเราจะมานึ่งแล้วนะคะ น้ำเดือดพอดีเลยจ้า ใส่ลงไปนะคะ นึ่ง15 นาทีจ้ะ นึ่ง15 นาทีนะคะ นึ่งทีเดียวไม่หมดนะคะ ต้องนึ่งแบ่งนึ่ง2 ครั้ง นึ่งแค่นี้ก่อนนะคะ นึ่ง15 นาทีจ้ะ นึ่ง15 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใส่หน้ากะทิ ใส่หน้ากะทิแล้วก็นึ่งต่ออีกประมาณ5 นาทีนะคะ ตอนนี้นึ่งไปก่อน15 นาทีจ้า มาจ้าผ่านไปแล้ว15 นาที โอ้ สวยงาม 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 ล้นถ้วยเลยจ้า เดี๋ยวหยอดหน้ากะทิเข้าไปนะคะ เดี๋ยวรอให้ยุบก่อน เดี๋ยวหยอดหน้ากะทิเข้าไป ขนาดใส่ไม่ล้นถ้วยแล้วนะ เดี๋ยวมันก็ยุบจ้ะ ยุบแล้วนะคะ ยุบแล้วนะคะ เวลาจะใส่หน้ากะทิก็คนซะหน่อยนะคะ เวลาตักใส่ถ้วยเนี่ยอย่าล้นจนเกินไปนี่ขนาดใส่ไม่ล้นแล้วนะ ใส่เผื่อไว้ เดี๋ยวมันก็ยุบจ้ะ นึ่งไม่หมดนะคะ เดี๋ยวจะนึ่งต่ออีกสักพักหนึ่ง พอเราหยอดหน้ากะทิเข้าไปแล้วเรานึ่งประมาณสักอีกสัก5 นาทีนะคะ นึ่งต่ออีก5 นาทีจ้า มาจ้า ปิดไฟนะคะ โอเค สวยงาม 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 สวยงามนะคะ เสร็จแล้วจ้า ทีนี้ก็พักให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวจะยกออกแล้วก็จะนึ่งต่ออีกสักพักหนึ่งก่อนจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่จ้า ขนมถ้วยเผือกนะคะ สวยงามมากเลยจ้า เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ มาชิมให้ดูจ้า นี่จ้า อันนี้เย็นแล้วนะคะ เหนียวนุ่ม อร่อย เหนียวนุ่ม อร่อยมาก หอมหวานมัน อร่อยมากเลยค่ะ อร่อย เหนียวหนึบหนับ อร่อย หอมหวานมัน อร่อยมาก เผือกล้วนๆ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ลองดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ